สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งเราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ทางช่อง film20 ของเราที่เลยครับบางสัปดาห์แล้วก็อาจจะมาเร็วหน่อยนะฮะ แต่บางสัปดาห์ก็อาจจะมาช้าสักนิดนึงครับ ดังนั้นใครที่เป็นแฟนประจำของรายการก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film20 ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่คลิปมาตอนไหนเนี่ยจะได้ทราบกันครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณธนวัฒน์ครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ 25 บาท คุณตรี 35 บาท คุณสิทธิ์ 200 บาท คุณอัชรา 20 บาท คุณไพบูลย์ 30 บาท คุณธเนศวร 111 บาท คุณพัฒทาวิน 99 บาท และคุณวัชรเดช 100 บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 16 ธันวาคม 2024 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องนี้ครับกับ Striking Rescue คนเดือดซัดนรก ภาพยนตร์แนวแอคชั่นอาชญากรรมจากค่ายยูกูประเทศจีน ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของโทนี่จา กับเรื่องราวของนักมวยไทยที่ออกไล่ล่าล้างแค้นให้กับลูกเมียที่ถูกฆ่าตาย เรื่องนี้เพิ่งเข้าฉายไทยไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่ที่จีนเนี่ยฉายมาตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนแล้วครับ ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างนะครับทำรายได้เฉพาะในประเทศไทยเป็นประมาณ 1 ล้านบาท ส่วนรายได้รวมทั้งหมดอยู่ที่ 2.8 ล้านเหรียญครับ ผลงานของพี่จาเรื่องนี้รายได้อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาฉายในโรงภาพยนตร์พร้อมๆกับทางสตรีมมิ่งของจีนนะครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ The Lord of the Rings: The War of the Rohirrim แอนิเมชันแนวแอคชั่นผจญภัยแฟนตาซีจากค่าย New Line Cinema และ Warner Brothers กับเรื่องราวการทำศึกแห่งโรเฮริมของตำนานกษัตริย์แห่งโรฮาน โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมครับ ใช้ทุนสร้างไป 30 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 10.3 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 60 ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ ดังนั้นรายได้ตอนนี้ก็ยังถือว่าน้อยอยู่ครับ ไปต่อที่หนังอินเดียที่กำลังมาแรงมากๆครับกับ Pushpa The Rule Part 2 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าจากประเทศอินเดีย กับเรื่องราวการต่อสู้ของ Pushpa และพวันสิงห์โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอินเดียพร้อมไทยเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมนะครับใช้ทุนสร้างไป 60 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 140 ล้านเหรียญก็ถือว่ามาแรงมากๆนะครับเรื่องนี้หนังเข้าฉายไปเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นตอนนี้ก็สามารถทำกำไรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับสำหรับเรื่องนี้ในประเทศไทยมีฉายแค่บางโรงภาพยนตร์เท่านั้นแถมไม่มีพากย์ไทยด้วยครับ ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ 19 บาทจากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music มูลค่า 129 บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม VIU Premium ให้อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วยปิดหน้าจอก็ยังฟังได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับเรามีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไปพี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับหรือจะสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา @cat4k กันนะครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Anora ภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าเรท 20 บวกกับเรื่องราวชีวิตอันแสนวุ่นวายของนักเต้นระบำเปลื้องผ้าที่ตกถังข้าวสารได้ไปแต่งงานกับทายาทมหาเศรษฐีโดย Anora เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมครับใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ 6 ล้านเหรียญเท่านั้นปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 28.5 ล้านเหรียญ Anora นี่คำวิจารณ์ดีครับกระแสปากต่อปากทำให้รายได้ก็ยังสามารถขยับขึ้นได้เรื่อยๆอยู่ครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเก็บเพิ่มได้อีกนิดหน่อยนะครับกับ Venom The Last Dance มหาศึกอสูรอหังการ Venom ภาค 3 ครับบทสรุปไตรภาคของแอนตี้ฮีโร่สายพันธุ์ซิมบิโอตจากค่าย Sony Picture ที่เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมครับโดย Venom ภาคนี้ใช้ทุนสร้างไป 120 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 475.5 ล้านเหรียญครับ Venom นี้ก็ได้กำไรหายห่วงไปแล้วนะครับสัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ 3 ล้านเหรียญครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Red One ภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยคอมเมดี้จากค่าย MGM และ Warner Brothers ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของเดเวน จอห์นสันและคริส อีแวนกับภารกิจกอบกู้และปกป้องวันคริสต์มาสโดย Red One เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนใช้ทุนสร้างไป 250 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 175.2 ล้านเหรียญ Red One เนี่ยถือว่ารายได้ในโรงภาพยนตร์ขาดทุนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับล่าสุดก็ดูเหมือนว่าทางค่ายจะถอดใจแล้วนะครับเพราะว่าปล่อยให้ลงทางสตรีมมิ่ง Prime Video เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ครับกับ Gladiator 2 นักรบผู้กล้าผ่าแผ่นดินทรราช 2 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าจากค่าย Paramount Pictures กับเรื่องราวของการเมืองและการต่อสู้ในยุคโรมัน โดย Gladiator 2 เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป 250 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 398.5 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 500 ล้านเหรียญนู่นครับถึงจะคุ้มทุน รายได้ตอนนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวครับ เพราะว่ารายได้ขยับช้าฮะแล้วก็แผ่วลงเรื่อยๆครับ สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาประมาณ 30 ล้านเหรียญ แตกต่างจากเรื่องนี้ครับที่รายได้พุ่งดีเลยทีเดียวฮะกับ Wicked ภาพยนตร์แนวแฟนตาซีจากค่าย Universal Pictures กับเรื่องราวความสัมพันธ์ของสองแม่มดเพื่อนรัก โดย Wicked เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป 150 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 524.9 ล้านเหรียญ Wicked นี่ก็ถือว่ากระแสการตอบรับดีเลยทีเดียวครับ หนังได้กำไรตั้งแต่สัปดาห์ที่ 2 ที่เข้าฉาย ตอนนี้ก็ทำรายได้ขยับขึ้นมาติดอยู่ในอันดับที่ 8 ของอันดับหนังทำเงินในปี 2024 แล้วครับ เรื่องนี้ก็เช่นกันครับกับ Moana 2 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันแนวผจญภัยแฟนตาซีจากค่ายดิสนีย์กับการผจญภัยครั้งใหม่บนท้องทะเลอันไกลโพ้นของโมอาน่าและมาอิโดย Moana 2 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป 150 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 717 ล้านเหรียญ Moana 2 นี่ถือว่ากระแสแรงมากๆนะครับ หนังคุ้มทุนตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้าฉายเลย แล้วก็ตอนนี้ทำรายได้แซงภาคแรกไปแล้วครับ แถมสัปดาห์ล่าสุดยังทำรายได้แซง Dune Part 2 ขึ้นมาครองตำแหน่งอันดับที่ 4 ของอันดับหนังทำเงินในปี 2024 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์ที่หลายคนกำลังลุ้นกันอยู่อีกหนึ่งเรื่องนะครับกับ Kraven the Hunter ภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยจากค่าย Sony Pictures เรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่สายพันธุ์นักล่าที่เป็นอีกหนึ่งตัวละครจากจักรวาลสไปเดอร์แมนของโซนี่ครับ โดย Kraven the Hunter เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป 110 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไป 26 ล้านเหรียญ เรื่องนี้รายได้อาจจะดูน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าเหมือนจะเปิดตัวที่อเมริกาก่อนประเทศอื่นๆฮะ ส่วนในประเทศไทยเนี่ยจะเข้าฉายในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างนะครับ เริ่มจากเรื่องนี้ครับกับ ไรเดอร์ ภาพยนตร์ comedy horror จากค่ายสหมงคลฟิล์ม กับเรื่องราวความหลอนปนฮาของแก๊งไรเดอร์เพื่อนซี้ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 7 ล้านบาท อีกหนึ่งเรื่องที่เข้าฉายใหม่ครับกับภาพยนตร์เรื่อง Start It Up Why Start Non-Stop ภาพยนตร์แนวคอมเมดี้ที่เป็นการร่วมทุนสร้างระหว่างไทยและจีนครับเรื่องราวของการแข่งขันทำอาหารสุดโหดโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมครับปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 10 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่ม 2544 ภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าจากค่ายเนรมิตหนังฟิล์มที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 80 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่อง 404 สุขีนิรันดร์รันรันภาพยนตร์แนวคอมเมดี้ฮอเรอร์จากค่าย GDH ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนเรื่องนี้ต้องขออภัยนะฮะในสัปดาห์ที่แล้วมีการสับสนเรื่องข้อมูลรายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้นิดหน่อยครับเราได้รายงานไปว่าหนังเรื่องนี้ทะลุ 30 ล้านบาทไปแล้วซึ่งจริงๆแล้วณปัจจุบันรายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ที่ประมาณ 24 ล้านบาทครับส่วนภาพยนตร์ไทยเรื่องอื่นๆสัปดาห์นี้รายได้ไม่ขยับแล้วนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 16 ธันวาคม 2024 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตุลธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง